การทรงรักษาทาสของนายร้อย พระธรรมลูกาบทที่เจ็ด เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นให้ประชาชนฟังเสร็จแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอูม มีทาสของนายร้อยคนหนึ่ง ที่นายรักมาก ป่วยเกือบจะตายแล้ว เมื่อนายร้อยได้ยินเรื่องพระเยซูจึงส่งผู้ใหญ่บางคนของพวกยิวไปอ้อนวอนเชิญพระองค์เสด็จมารักษาทาสของเขา พวกเขาจึงไปหาพระเยซูแล้วก็อ้อนวอนพระองค์ด้วยใจกระตือรือร้นว่า นายร้อยคนนั้น เป็นคนที่พระองค์สมควรจะ ทำสิ่งนี้ให้ เพราะว่าท่านรักชนชาติของเราและสร้างธรรมศาลาให้เรา พระเยซูจึงเสด็จไปกับพวกเขาเมื่อไป เกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว นายร้อยก็ให้เพื่อนๆไปหาพระองค์ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ขออย่าได้ลำบากเลย เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่สมควรที่จะรับพระองค์เข้าใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นว่าเป็นการไม่สมควรด้วยที่จะไปหาพระองค์ ขอเพียงแต่รับสั่ง ทาสของข้าพระองค์ก็จะหายโรค เพราะว่าข้าพระองค์เอง ก็อยู่ใต้อำนาจทหาร และมีทหารที่อยู่ใต้อำนาจ ถ้าข้าพระองค์บอกคนนี้ว่าไปเขาก็จะไป ถ้าบอกคนนั้นว่ามาเขาก็จะมา ถ้าบอกทาสของข้า พระองค์ว่าทำสิ่งนี้ เขาก็จะทำ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินคำเหล่านั้นแล้วก็ประหลาดพระทัยจึงทรงเหลียวหลังตรัสกับฝูงชนที่ตามพระองค์มาว่า เราบอกพวกท่านว่าเราไม่เคยพบ ความเชื่อมากเท่านี้แม้แต่ในอิสราเอล เมื่อพวกที่นายร้อยส่งมานั้น กลับถึงบ้านก็เห็นทาสคนนั้นหายเป็นปกติแล้ว การทรงให้ บุตรแม่ม่ายที่นาอินเป็นขึ้นจากตาย หลังจากนั้นไม่นานพระองค์เสด็จไปยังเมือง หนึ่งชื่อนาอิน พวกสาวกของพระองค์พร้อมกับมหาชนก็ตามพระองค์ไป ขณะที่มาใกล้ประตูเมืองนั้น นี่แน่มีคน หามศพชายหนุ่มคนหนึ่งมาเขาเป็นบุตรชาย คนเดียวของมารดาซึ่งเป็นหญิงม่าย ชาวเมืองจำนวนมากเดินมาพร้อมกับนาง เมื่อพระองค์ทอดทอดพระเนตรเห็น มารดาคนนั้น พระองค์ทรงสงสารนางและตรัสว่าอย่าร้องไห้ และพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้และแตะต้องโลง พวกคนหาม ศพก็หยุดยืนอยู่ พระองค์จึงตรัสว่า ชายหนุ่มเอ๋ย เราสั่งท่านให้ลุกขึ้น คนที่ตายนั้นก็ลุกขึ้นนั่งแล้วเริ่มพูด พระองค์จึงทรงมอบชายหนุ่มให้แก่มารดาของเขา ทุกคนก็เกิดความเกรงกลัวและสรรเสริญพระเจ้าว่า ผู้เผยพระวจนะ ยิ่งใหญ่มาเกิดมาท่ามกลางเราแล้ว พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์ แล้วกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปตลอดทั่วยูเดียและทั่วแคว้นโดยรอบ ผู้ส่งข่าวของยอห์นผู้ให้บัพติศมา พวกศิษย์ของยอห์นก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยอห์นฟัง ท่านจึงเรียกศิษย์ของท่านสองคนมา แล้วใช้เขาไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อถามว่า ท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือ หรือว่าเราจะต้องรอคอยอีกคนหนึ่ง เมื่อสองคนนั้นไปหาพระองค์แล้วเขาก็ทูลว่า ยอห์นผู้ให้บัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านเพื่อถามว่า ท่านเป็นคนที่จะมานั้นหรือ หรือว่าเราจะต้องคอยอีกคนหนึ่ง ในเวลานั้นพระเยซูทรงรักษาคนจำนวนมากให้หายจากโรคภัยต่างๆ และพ้นจากพวกวิญญาณชั่วและทรงรักษาคนตาบอดหลายคนให้ให้เห็นได้ และพระองค์ตรัสตอบสองคนนั้นว่าไปบอกยอห์นในสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน คือว่าคนตาบอดนั้นได้เห็นได้ คนง่อยเดินได้ คนโรคเรื้อนหายสะอาด คนหูหนวกได้ยิน คนตายเป็นขึ้นมา และพวกคนยากจนก็ได้รับฟังข่าวนี้ ใครไม่มีเหตุสะดุดในตัวเรา คนนั้นก็เป็นสุข เมื่อผู้ส่งข่าวของยอห์นไปแล้ว พระองค์จึงตรัสกับฝูงชนถึงยอห์นว่า ท่านทั้งหลายออกไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไร คงไม่ใช่ดูต้นอ้อไหว เมื่อถูกลมพัดหรอกนะ แต่ถ้าไม่ใช่แล้วพวกท่านไปดูอะไร ไปดูคนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเนื้อดีหรือ นี่แน่คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงามและอยู่อย่างฟุ่มเฟือยย่อมอยู่ในพระราชวัง แล้วพวกท่านออกไปดูอะไร ดูผู้เผยพระวจนะหรือ แน่ทีเดียวเราบอกว่ายอห์นเป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะ คือท่านผู้นี้ ที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เราจะใช้ทูตของเรานำหน้าท่าน ผู้ผู้นั้นจะเตรียมมาราคาไว้ข้างหน้าท่าน เราบอกพวกท่านว่า ในบรรดาคนที่เกิดจากผู้หญิงนั้น ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นแต่คนที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้า ก็ยังใหญ่กว่ายอห์น ทุกคนรวมทั้งบรรดาคนที่เก็บภาษีเมื่อได้ยินก็ยอมรับว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมโดยความได้รับบัพติศมาจากยอห์นแล้ว แต่พวกฟาริสีและพวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้า ที่มีต่อพวกเขาโดยเขาไม่รับบัพติศมาจากยอห์น เพราะฉะนั้น เราจะ เปรียบคนในยุคนี้กับอะไรดีก็เปรียบเหมือนเด็กๆที่นั่งอยู่กลางตลาดร้องบอก แก่กันว่า พวกฉันเป่าปี่ให้พวกเธอแต่พวกเธอไม่เต้น พวกฉันคร่ำครวญแต่พวกเธอไม่ร้องไห้ เพราะว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาไม่ได้กินขนมปังหรือดื่มเหล้าองุ่นพวกท่านก็ว่าเขามีผีเข้าสิงส่วนบุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่ม และพวกท่านก็ว่านี่ไง คนตะกละคนขี้เมา เพื่อนของพวกคนเก็บภาษีและคนบาป แต่ พระปัญญาก็ได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องแล้วโดยบรรดาคนที่ทำตาม พระบัญญัตินั้น หญิงที่เคยทำบาปได้รับการยกโทษ มีคนหนึ่งในพวกฟาริสีเชิญพระองค์ไปรับประทานอาหารกับเขา พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบ้านของฟาริสีคนนั้น แล้วเอนพระกายที่โต๊ะอาหารนี่แน่ มีหญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นซึ่งเป็นคนบาปเมื่อรู้ว่าพระองค์กำลังเสวยอาหารอยู่ในบ้านของฟาริสีคนนั้น นางจึงนำ ผอบน้ำมันหอมมา ยืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์แล้วร้องไห้ น้ำตานองเปียกพระบาทนางจึงใช้ผมเช็ด จุบพระบาทของพระองค์แล้วเอาน้ำมันชโลม ฟาริสีคนที่เชิญพระองค์มาเมื่อเห็นแล้วก็นึกในใจว่าถ้าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะก็น่าจะรู้ว่าผู้หญิงที่แตะต้อง ตัวของท่านเป็นใครและเป็นคนอย่างไร เพราะนางเป็นคนบาป พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าซีโมน เรามีอะไรจะบอกท่าน เขาทูลว่าท่านอาจารย์เชิญพูดไปเถิด พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้สองคน คนหนึ่งเป็นหนี้เงินห้าร้อยเดนาริอัน อีกคนหนึ่งเป็นหนี้ห้าสิบ เมื่อเขาไม่สามารถใช้หนี้ได้ ท่านจึงยกหนี้ให้เขาทั้งสองคน ในสองคนนั้นคนไหนจะรักนายมากกว่า ซีโมนจึงทูลว่า ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่นายยกหนี้ให้มาก พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านตัดสินได้ถูกต้อง พระองค์จึงทรงเหลียวหลังดูหญิงคนนั้น แล้วตรัสกับซีโมนว่า ท่านเห็นหญิงคนนี้ใช่ไหม เมื่อเราเข้ามาในบ้านของท่าน ท่านไม่ได้เอาน้ำมาล้างเท้าให้เรา แต่นางเอาน้ำตาล้างเท้าของ ของเรา แล้วเอาผมของนางเช็ด ท่านไม่ได้จุบเรา แต่หญิงคนนี้ไม่ได้หยุดจุบเท้าของเราเลย นับตั้งแต่เราเข้ามา ท่านไม่ได้เอาน้ำมันมาชโลมศีรษะของเรา แต่นางเอาน้ำมันหอมมาชโลมเท้าของเรา เพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่า บาปต่างๆของนางซึ่งมีมากมายนั้น ได้รับการยกโทษแล้ว เพราะนางรักมาก แต่คนที่ได้รับการยกโทษน้อยก็รักน้อย พระองค์จึงตรัสกับนางว่าบาปของเธอได้รับการยกโทษแล้ว บรรดาคนที่ร่วมเอนกายที่โต๊ะอาหารด้วยก็พูดกันว่า คนนี้เป็นใครกัน ถึงยกโทษบาปได้ พระองค์จึงตรัสกับหญิงคนนั้นว่า ความเชื่อของเธอทำให้เธอรอด จงไปเป็นสุขเถิด